สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำตะกรุดรุ่นเปิดโลก ซึ่งเป็นตะกรุดเนื้อ ทองระฆัง ด้านหน้าเขียนคำว่าเขียว ห้วยเงาะ ซึ่งเป็นตะกรุดคล้ายๆปลอกลูกปืนนะครับ แต่ว่าปั๊มประกบกันสองด้าน ด้านหนึ่งก็จะมีการเลเซอร์ ตัวยัน ซึ่งเป็นโค้ดของตะกรุด ด้านหนึ่งก็ จะเลเซอร์ตัวเลข หมายเลข สามแปดศูนย์สี่ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นยัน ตะกรุดรุ่นเปิดโลกนี่ก็ทำพิธีพุทธาภิเษก รุ่นเดียวกันกับ รุ่นเปิดโลก จึงเรียกว่าตะกรุดเปิดโลก ซึ่งอยู่ในรายการที่สาม อยู่ในรายการที่สามในการจองเนี่ยเขาก็บรรจุผงเก่า ของวัดห้วยเงาะและแผ่นยันเปิดโลก ตะกรุดเนื้อทองระฆังรุ่นเปิดโลกได้รับความนิยมมากในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่า เกิดประสบการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีมีผู้นำไปแขวนห้อยคอแล้วก็ ไปโดนคู่อริไล่ฟัน ไล่ฟันแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยมา คนที่เช่าไปเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง และส่งภาพถ่ายภาพอะไรมาให้ดูและพร้อมกับไปเช่า ไปบูชาเพิ่มขึ้นอีก อันนี้ถือเป็น ตะกรุดที่ได้รับความนิยมและมีประสบการณ์มาก อันนี้นะครับ ซึ่งราคา ไม่แพง เขาเรียกว่า หลักร้อย แต่พุทธคุณหลักล้าน เพราะได้เคยช่วยชีวิตคนมาแล้ว ที่จริงพุทธคุณหลักล้านเนี่ย ในการช่วยชีวิตคนเนี่ย คนหนึ่งอ่ะไม่สามารถตีค่ามูลค่าชีวิตว่าเท่าไหร่ได้ แต่ว่ามันเป็นการสโลแกนที่เขาพูดกันว่า พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน คือช่วยชีวิตคนในขณะที่อยู่ในสถานการณ์วิกฤตเอาไว้ได้ เขาเลยนิยมบอกว่า โอ้ เครื่องรางนี้มีอิทธิปาฏิหาริย์ ลักษณะแบบนี้ ตะกรุดเปิดโลกก็เช่นกันนะครับ เนี่ย เป็น เป็นตะกรุดหลักร้อย แต่พุทธคุณหลักล้านในการช่วยชีวิต คนคนหนึ่งเอาไว้ ซึ่ง จะด้วย บุญกรรม ของเขาที่ได้สั่งสมมาและทำให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัย เรารู้กันอยู่ว่าทุกชีวิตมนุษย์นั้น ถ้าถึงเวลา ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ แต่ ในขณะที่เรายังไม่ถึงวาระ หลายอย่าง ในชีวิต ก็จะเข้ามาปกป้องคุ้มครอง เช่น ได้รับการคุ้มครองด้วยพระคุณของพ่อแม่ ด้วยพระคุณของครูบาอาจารย์ ด้วยพระคุณของเครื่องรางของขลังอิทธิวัตถุมงคลต่างๆ อันนี้แล้วแต่ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่มันอยู่ในความเชื่อ ของเราหรือว่าของคนไทยหลายๆคนที่เคารพบูชา ครูบาอาจารย์พ่อแม่ต่างๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆครับ วันนี้จึงขอแนะนำว่าตะกรุดเปิดโลกก็เข้าข่าย อยู่ในวัตถุมงคลเหล่านั้น วัตถุมงคลที่เราได้กล่าวมาแล้วอันนี้หลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะได้ปลุกเสก ที่ วัดห้วยเงาะปลุกเสกในเก้าพิธีซึ่งเก้าพิธีในนี้มีพระเกจิองค์สำคัญหลายๆรูป ที่ร่วมปลุกเสกเช่นมีพ่อท่านจวน อภิวัฒโนหรือว่าพระครูสถิตนิคมธรรมวัดยางแดงจังหวัดปัตตานี พ่อท่านจางวัดศรีมหาโพธิ์ ลูกศิษย์ของพ่อท่านแดงห้าแชะ หรืออาจารย์แดงวัดไร่อาจารย์แดงวัดไร่ก็เป็นผู้ปลุกเสกด้วยรุ่นนี้พระ อุดมพระอาจารย์อุดมเจ้าวาดวัดห้วยเงาะก็ปลุกเสกรุ่นนี้พระอาจารย์ฉลองวัดใหม่พิเรนก็ ปลุกเสกรุ่นนี้โดยเฉพาะพระเกจิที่อาวุโสก็คือพ่อท่านพรหมวัดพนานุภาพ ช่วงนั้นก็อายุร้อยกว่าปีเป็นผู้ปลุกเสกด้วย ตะกรุดรุ่นนี้ ซึ่ง พิธี ก็เป็นพิธีใหญ่ซึ่งท่านสามารถหาดูได้ พิธีเนี่ยเขาลงกันในเน็ตหรือว่าใน สื่อ ต่างๆครับ วันนี้จึงขอแนะนำว่าตะกรุดรุ่นเปิดโลกเป็นตะกรุดที่ใช้ดีอีกรุ่นหนึ่ง ในการ แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งเป็นด้วยบารมี ของหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะที่ได้ปลุกเสกตะกรุดรุ่นนี้ครับ ท่านก็สามารถหาเช่าบูชาได้ในที่ต่างๆหรือที่วัดก็ได้น่าจะมีอยู่ตอนนี้ครับ ช่องซุปเปอร์ทัศน์ และช่องส่องพระดัง ก็ ขอฝากของดีไว้เพียงเท่านี้เท่านี้อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ